โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับผมก็วันนี้จะมาสอนในการเพิ่ม ผู้ติดตามของ IG นะครับ สำหรับใครที่อยากมีผู้ติดตาม IG เยอะๆนะครับก็ทำตามผมได้เลยนะครับตอนแรกนะครับมาที่หน้า Google ได้เลยนะครับแล้วก็ search คำว่า SPESM นะครับนี่นะก็จะเจอเว็บไซต์ด้านบนสุดเลยครับก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะ สำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับหรือว่ายังไม่เคยใช้งานเว็บไซต์นะก็เราไปสมัครใช้งานก่อนครับแล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งครบถ้วนได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมด้วยนะครับงั้นจะไม่สมัครได้นะ หรือว่าใครอยากลงทะเบียนด้วย Google นะครับก็สามารถสมัครด้วยบัญชี Gmail ตรงนี้ได้เลยนะครับ จากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนของหมวดหมู่นะก็เราเลือกหมวดหมู่ที่ต้องการใช้บริการนะครับ Facebook IG TikTok YouTube นะครับแล้วก็มีบริการอื่นอีกนะครับตรงนี้ก็สามารถเลือกดูได้เลยนะ ผมก็จะเลือกเป็นหมวดหมู่ของ IG นะครับก็จะเป็นเพิ่มผู้ติดตามนะครับก็จะมี2ตัวให้เลือกนะ ตัวถูกที่สุดละกันครับตรงนี้ผมจะเลือกไปเป็นบริการตัวที่2ครับตรงนี้เลยนะครับ ส่วนของ คำอธิบายก็ให้คนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับตรงนี้ นี่นะ ส่วนของลิงก์นะให้เรามาที่หน้าโปรไฟล์นะครับของ IG ของเราได้เลยครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้ คัดลอกลิงก์มาได้เลยครับแล้วก็วางนะครับแล้วก็ไปมานะผมจะเทให้ดูสัก50ผู้ติดตามแล้วกันครับก็ ค่าใช้จ่ายแค่2บาทเท่านั้นนะถูกมากเลยนะครับต่อ50ผู้ติดตามเลยนะครับก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะตรงนี้ นี่นะครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับมาที่เป้าการสั่งซื้อได้เลยครับเพื่อเช็คสถานะนะครับก็จะเป็นการรอดำเนินการอยู่ก็สามารถต่อยอดผู้ติดตามของเราขึ้นได้เลยนะครับตรงนี้ ส่วนของเครดิตนะใครที่ยังไม่มีเครดิตครับหรือว่าเติมเงินยังไม่เป็นนะก็จะมาสอนที่การเติมเงินด้วยครับมาที่หน้าเติมเงินได้เลยนะครับแล้วก็ เลือกช่องทางนะครับมี2ช่องทางให้เราเลือกนะสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับแล้วก็ True Money Wallet ครับใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเลือกเติมได้เลยนะครับ ในส่วนของแนะนำเพื่อนนั้นเราใครที่อยากมีรายได้พิเศษก็สามารถคัดลอกลิงก์ในเพื่อนตรงนี้ส่งไปให้เพื่อนของคุณได้เลยนะครับเราจะได้อัตราคอมมิชชั่นถึง 5% เลยนะครับ ในส่วนของรับของขวัญนะสำหรับใครที่อยากได้ยอดวิว TikTok ฟรีนะครับก็จะรับได้สูงสุดคือ300วิวต่อ1ชั่วโมงเลยนะครับก็สามารถรับได้ทุกๆ1ชั่วโมงเลยนะครับ ในส่วนของตัวช่วยเหลือนะสำหรับใครที่มีปัญหายอดไม่ขึ้นยอด ขึ้นช้าก็สามารถแจ้งมีผ่านตั๋วได้24ชั่วโมงเลยนะครับหรือว่าจะติดต่อผ่านช่องทางไลน์ได้24ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่5ผู้ติดตามนะครับผมก็จะรีสักรอบขึ้นแล้วนะครับตรงนี้ก็ เอาแล้วขึ้นเลยครับก็ไวมากนี่นะครับ1นาทีที่แล้วนะ ขึ้นครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ นี่นะครับสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มผู้ติดตามของ IG นะครับแบบง่ายๆและถูกก็สามารถค้นหาคำว่า STMM ใน Google ได้เลยนะครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับวันนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับ